นะครับข่าวสารที่ตอนนี้บอกเป็นกระแสร้อนแรงก็คือกรณีของดาราสาวจีนไต้หวันนะครับที่เธออ้างว่าถูกรีดไถ
ค่ะ
27,000 บาทมีความชัดเจนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะแล้วก็น่าจะใกล้ที่จะจบแล้วแหละนะฮะในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับแต่เรามาติดตามเรื่องของการเอาผิดกับ
ใช่
6 ตำรวจสน.ห้วยขวางนะครับกรณีการรีดเงินครั้งนี้นะครับซึ่งเป็นความคืบหน้านะที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยก็พานายสกายชาวสิงคโปร์คนนี้ที่ถูกระบุว่าเป็นคนจ่ายเงิน
ค่ะ
จำนวนดังกล่าวให้กับตำรวจเนี่ยมาแถลงข่าวก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับโดยมีการระบุชัดเจนว่าถูกพูดจาข่มขู่จนสุดท้ายต้องยอมจ่ายเงินนะครับ
อา
ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ตำรวจสน.ห้วยขวาง 6 นายตั้งแต่ระดับรองสารวัตรถึงผู้บังคับหมู่ที่ถูกกล่าวหาว่ารีดเงิน
ค่ะ
27,000 บาทนี่นะครับเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนโดยพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านให้ข้อมูลว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานแน่นหนาพอสมควรและเมื่อนายสกายชาวสิงคโปร์คนนี้เข้ามาให้ปากคำถือว่าเป็นประโยชน์อย่างมากทั้งนี้นะครับในชั้นสืบสวนตอนแรกเนี่ยผู้ต้องหาก็คือ6นายนี่นะครับ
ค่ะ
รับสารภาพถูกต้องไหมฮะในชั้นสืบสวนแต่ในชั้นสอบสวนเนี่ยฮะ
ใช่
ที่จะต้องเข้าสำนวนถูกต้องไหมครับ
สอบสวนเพื่อเอาข้อมูลไปบรรจุสำนวน
เขาให้การปฏิเสธ
นี่แหละค่ะ
นี่แหละครับคือประเด็นคือจุดที่เกิดขึ้นนะครับแต่ชุดสืบสวนนะท่านบอกว่ามีหลักฐานวงจรปิดจากเอกชนที่จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้โดยตำรวจทั้ง6นายถูกแจ้งข้อหาหนักนะฮะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นมาตรา157แล้วก็มาตรา149มีโทษสูงสุดถึงประหารชีวิตครับฟังเสียงท่านครับ
ข้อกล่าวหานี้ถือว่าเป็นข้อกล่าวหาหนักเลยนะครับในมีมาตรา 157 เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แล้วก็มาตรา 149 เป็นข้อหาในการเรียกรับของเจ้าพนักงาน ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงประหารชีวิต
จากนั้นนะครับช่วงบ่ายที่ผ่านมานะฮะของเมื่อวานนี้ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง6คนขึ้นรถคุมขังเพื่อขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางฝากขังผลัดแรกทั้งหมด12วันครับโดยผู้ต้องหายื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราวแต่ศาลพิเคราะห์แล้วเป็นเรื่องร้ายแรงกระทบต่อภาพลักษณ์และกระบวนการยุติธรรมของประเทศนะอีกทั้งจำเลยเป็นพนักงานตำรวจด้วยอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและกระบวนการในชั้นสอบสวนประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้าน
ค่ะ
จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวให้ยกคำร้องครับจากนั้นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมตัวผู้ต้องหาไปคุมขังยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพนี่ฮะก็เป็นภาพที่ตำรวจ6นายถูกหิ้วปีกไปเลยนะครับขึ้นร่ถคุมขังนี่ไปเลยนะครับซึ่งทนายความของหนึ่งในผู้ต้องหาก็ให้ข้อมูลว่าลูกความให้การปฏิเสธ
ใช ค่ะ
และมีความเครียดแต่ยืนยันมาตลอดว่าไม่ได้กระทำความผิดและอ้างว่าจะนำหลักฐานไปต่อสู้คดีในชั้นศาลครับ
คือหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะตอนแรกบอกว่า7นายไม่ใช่เหรอทำไมโดน6นายเนี่ยนะคะคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมมันจะมี1คนนะคะชื่อว่าดาบตำรวจอธิเวชจุลพันธ์เป็นผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในจุดตั้งด่านเพราะว่า มันมีเหตุที่ต้องไประงับก็เลยออกจากจุดนั้นไปนะก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม6คนถึงโดนแจ้งข้อกล่าวหา157ละเว้นปฏิบัติหน้าที่และ149เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์นะคะทีนี้หลังจากนั้นอย่างที่พี่ทิมบอกไปบอกว่าศาลเนี่ยไม่ให้ประกันตัวแปลว่าอะไรคะ
ครับ
แปลว่าต้องนอนคุกแล้วกลายเป็นคำสั่งนี้ค่ะ
อืม
หลังจากนั้นตกเย็นค่ะสักประมาณ5 โมงเย็นนะคะพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาล 1เซ็นคำสั่งตรที่ 45/2566 ลงวันที่ 2 กุมภาพันธ์มีคำสั่งให้ตำรวจทั้ง 6 นายออกจากราชการไว้ก่อนดังปรากฏหน้าจอดังนี้นะคะ
ครับ
1. ร้อยตำรวจเอกปฏิภาณสิริชัยวัฒนาคนนี้เป็นรองสารวัตรธุรการ
ครับ
2. ร้อยตำรวจเอกยอดฤทธิ์ลางคุณเสนอันนี้เป็นรองสวป
อืม
สารวัตรป้องกันและปราบปราม 3. ดาบตำรวจกฤษดาคำมนาผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปราม 4. ดาบตำรวจนันทวัฒน์สุวรรณาผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปราม 5. 10 ตำรวจเอกเฉลิมชัยสิริวังโสอันนี้ก็เป็นผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปราม 6. 10 ตำรวจเอกวัชรนนท์ชาวยอง
ครับ
ผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามอยากให้โฟกัสไปที่3ลำดับสุดท้ายเพราะ3ลำดับสุดท้าย
ยังไง
ที่สกายพูดถึงแต่ละคนแบ่งหน้าที่กันทำชัดเจน
ครับ มีหน้าที่อะไรบ้างครับ
อย่าง10ตำรวจเอกเฉลิมชัยเนี่ยทำหน้าที่คือ คัดเลือกรถที่จะผ่านด่าน
ชี้เป้า
ใช่ค่ะ
เป็นคนชี้เป้าคุณสกายอ้างงี้
ใช่แล้วคันไหนที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเรียกเลย
อืม
นะคะคนที่2 10ตำรวจเอกวัชรนันท์คนนี้ในวันเกิดเหตุเป็นคนที่ไปมีปากเสียงกับคุณสกายที่โทษนะคะที่บอกอย่ากวนตีน
อ่า
อันนั้นแหละที่ปรามคุณสกายอะค่ะ
คือคนนี้
ใช่คนที่3 10ตำรวจเอกนันทวัฒน์คนนี้
ยังไงครับ
นอกเครื่องแบบ
อืม
แล้วเป็นคนไปรับเงินและให้คุณสกายเนี่ยยืนบังกล้อง
อืม ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือแบ่งหน้าที่กันอย่างนี้ใช่ไหมครับตามที่คุณสกายกล่าวอ้างนะครับคุณผู้ชมคราวนี้พอมีคำสั่งออกมาแบบนี้คุณผู้ชมครับท่าทีของคุณชูวิทย์เป็นยังไง
ค่ะ
อันนี้เราอยากติดตาม
ค่ะ
นะครับมีใช่ไหมฮะไปดูครับ
มีค่ะ
ศาลอาญาทุจริตไม่ให้ประกันตัว ตำรวจห้วยขวาง ชี้เป็นเรื่องร้ายแรงกระทบต่อภาพลักษณ์กระบวนการยุติธรรมประเทศ ขณะที่น.1 ลงนามให้6นายออกจากราชการไว้ก่อนอ้าวไหนล่ะไหนบอกว่าไม่มี ปกป้องยืนยันด้วยเกียรติเห็นไหม รองผบชน.ชื่ออะไรนั่นน่ะ ไอ้สำเริงสำราญอะไรเนี่ย
สำเริงค่ะ สำเริง
นะยืนยันด้วยเกียรติ ผมบอกคุณแล้วคุณอย่าเอาเกียรติมายืนยันนะอย่ามาล้อเล่นกับเกียรตินะ คุณไม่มีเกียรติเลย
คือเมื่อวานช่วงบ่ายเนี่ยดิฉันโทรไปขออนุญาตนัดสัมภาษณ์แล้วคุณชูวิทย์เนี่ยก็ตอบรับแล้วก็ไปที่โรงแรมเดวิสเนี่ยนะคะ
ครับ
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ผู้บังคับการตำรวจนครบาล1เนี่ย
อืม
มีคำสั่งให้ตำรวจ6นายออกจากราชการไว้ก่อน
ครับ
แล้วเลขาคุณชูวิทย์เนี่ยก็เอาข้อความเนี้ยมาให้อ่าน
สดๆร้อนๆตอนนั้น
สดๆร้อนๆตรงนั้นเลยเนี่ยก็เลยเป็นที่มาปฏิกิริยาของคุณชูวิทย์
อืม อืม
ที่มีต่อคำสั่งเหล่านั้น
ครับเรื่องของเกียรติตำรวจด้วยถูกต้องไหมฮะอ้าวคุณชูวิทย์ก็พูดถึง
ค่ะ
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนนี้ด้วย
ที่บอกว่าด้วยเกียรติของตำรวจเลยไม่มีใครทำผิด
ครับผม
ค่ะ
ทางด้านของดาราสาวจีนไต้หวันคนนี้นะครับก็ได้วิดีโอคอลแสดงความขอบคุณคุณชูวิทย์ด้วยพร้อมกับโพสต์ข้อความประกอบว่าขอบคุณคุณชูวิทย์ที่ยืนเคียงข้างพวกเราและให้การสนับสนุนตลอดในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเรื่องราวในครั้งนี้คงไม่ราบรื่นถ้าไม่มีคุณชูวิทย์พวกเราจะปฏิบัติต่อคุณเหมือนเพื่อนและพี่ชายตลอดไปถ้ามีอะไรที่ฉันสามารถที่จะช่วยคุณได้ฉันจะไปอยู่ที่นั่นตามสัญญาสำหรับคนอื่นๆที่เชื่อใจเราตลอดเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาฉันและเพื่อนๆขอขอบคุณทุกคนหวังว่าจะได้พบกันบ่อยๆที่ประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
นี่นะฮะเป็นการ พูดคุยวิดีโอคอลกันนะฮะ
ค่ะทีนี้เนี่ยหลังจากที่วิดีโอคอลตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะก็ขอบคุณกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้ตอนที่คุณชูวิทย์เอาสกายซึ่งเป็นพยานปากเอกแล้วก็ทำให้จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ครับ
มาให้ปากคำแล้วก็แถลงข่าวเนี่ยตอนนั้นก็ถามสกายไปว่าถ้าเกิดว่าต้อง define ก็คือให้คำจำกัดความหนึ่งคำสำหรับคุณชูวิทย์เนี่ยสกายให้ว่าอะไรสกายให้บอกว่าคุณชูวิทย์คือฮีโร่ของไอแล้วก็เลยถามกลับไปที่คุณชูวิทย์เมื่อวานนี้ว่าคุณชูวิทย์เอาละมาถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าต้องให้คำจำกัดความกลับไปที่สกายหนึ่งคำคุณชูวิทย์จะให้คำจำกัดความว่าอะไรลองฟังค่ะ
สกาย กลายเป็น ยิ่งกว่า คน ที่จะเป็นฮีโร่ ถ้ามีตำแหน่ง ฮีโร่ของสังคมไทยผมต้องมอบให้สกาย เหตุผลเพราะอะไรเพราะเขาไม่ใช่ local เขาไม่ใช่คนไทย แต่เขายอมมาเป็นตัวแทนในการพูดความจริงให้สังคมไทยฟัง ผมไม่เคยเห็นผบ.ตร.ผมไม่เคยเห็นนายกผมไม่เคยเห็นผบ.ชน.มาขอบคุณเขาสักคำว่าเขาทำให้สังคมไทยตื่นรู้ในเรื่องที่ไม่มีใครกล้าพูดผมถามว่าสังคมไทยไม่รู้เหรอรู้หมดอะแต่ไม่มีใครพูดพูดก็พูดอย่าง ค่อยๆพูดแบบไม่กล้าพูด พูดกันเอง พอไปพูด ในโซเชียลก็โอ้ยกลัวโดนฟ้อง คุณนั่นเนี่ยนะคือคนไทย คนไทยคือใจมด ถ้าคนไทยใจเด็ด ต้องกล้าพูด พอเจอผมผมกล้าพูดผมไม่กลัว
ผมไม่กลัวนะฮะผมกล้าพูดนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งที่ต้องบอกงี้นะฮะว่ากับการที่ไปพาคุณสกายมาเป็นหนึ่งในพยานสำคัญในคดีนี้นะครับคุณชูวิทย์บอกเลยนะฮะว่าพอมาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยกับการตั้งข้อหา149ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ6นายนะที่ถูกตั้งข้อหานี้
ค่ะ
สมควรแล้วถูกต้องแล้ว6คนเนี่ยต้องเข้าไปใช้ชีวิตในคุกก็ถูกแล้ว
ค่ะ
นะคุณชูวิทย์บอกด้วยนะเป็นสถานที่ที่ผมเคย
อ่า
ไปอยู่มาก่อนเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปฟังคุณชูวิทย์พูดถึงกรณีนี้หน่อยนะครับกับการตั้งข้อหาอาญามาตรา149ซึ่งคุณสกายมาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของคดีนี้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงครับ
ค่ะ 6 ตำรวจโดนแจ้งข้อหา 149 รับสินบนเรียกรับผลประโยชน์ไปที่เรียบร้อยแล้ว สาแก่ใจหรือยังคะ
โอ้อย่างนี้ไม่เรียกว่าสาแก่ใจโลก นะ มันก็ไปอยู่ที่ผมเคยอยู่ไง ผมเคยติดคุกมา3 รอบ มันอาจจะไปอยู่วันแรก2 วันแรกอาจจะไม่คุ้นอาทิตย์แรกอาจจะไม่คุ้นแต่ต่อไปก็ชิน แต่ที่ไม่ชินเลยคือในคุกนี่ไม่ค่อยชอบตำรวจเท่าไหร่หรอก ก็มันโจรทั้งนั้นนะ มันจะชอบตำรวจยังไงล่ะ ดังนั้นการไปใช้ชีวิตพลิกฝ่ามือเนี่ยคุณพลิกน้อยกว่าผม6ตำรวจนั้นเพราะอะไรเพราะคุณแค่ยศ10ตำรวจโท ผมนี่สิครับ พลิกชีวิตจากคนที่เคยเป็นสสอยู่ในสภาที่ทรงเกียรติต้องไปนอนกับพื้น วันหนึ่งเนี่ย ผมล่มสลายจากวิมานกลายเป็นนรก แต่ถามว่าผมก็ทนได้ทำไมคุณจะทนไม่ได้ล่ะครับถูกไหมครับในเมื่อสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดยิ่งมากกว่าผมนี่ไม่รู้กี่เท่าของผมนี่มันที่ผมเองนะผมโดนข้อหาบุกรุกที่ตัวเองนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันประเทศนี้เขาบอกผิดแต่ประเทศอื่นไม่มีใครบอกผิดนะ แต่ประเทศนี้บอกผิดผมก็ยอมรับดังนั้นวันนี้คุณก็ต้องยอมรับ ยอมรับอะไร ไม่ใช่ความซวยไม่ใช่เพราะชูวิทย์ไม่ใช่เพราะไอ้สกายไม่ใช่เลยแต่คุณยอมรับเลยว่าคุณรับสินบาทคาดสินบนในเงิน 27,000 นั้น เท่านั้นเองครับ ถ้าวันนั้นคุณเลือกเหมือนอย่างที่ผมอยู่ในคุกแล้วผมบอกนักโทษถ้าวันนั้นคุณเลือกว่าคุณจะไม่ทำ มันก็ไม่ติดคุกผมถามคุณเงิน 27,000 คุณรวยขึ้นหรือเปล่าผมคุณกินข้าวเนี่ยผมว่าคุณ กินข้าวมื้อหนึ่งก็คงไม่เกิน500มื้อ ถูกไหมครับ แต่วันนี้นอกจากตัวคุณแล้วครอบครัวคุณลูกเมียคุณเกียรติยศชื่อเสียงจบ อันนี้เป็นบทเรียนให้กับตำรวจคนอื่นๆซึ่งผมเชื่อว่าอนาคตต้องมีอีก และเป็นตัวอย่างให้กับสังคมว่า คุณอย่าย่ามใจ วันใดคุณรับเงินไปเนี่ยคุณอย่าย่ามใจว่า เมื่อคุณรับแล้วเนี่ย และข่าวมาถึงหูผมอะและอย่าคิดว่าผมเนี่ย <laughs> ไม่มีหลักฐานนะขนาดอยู่สิงคโปร์ผมยังเอามาได้เลย แล้วคุณคิดดูแล้วกันว่า ถ้าอยู่ในเมืองไทยทำไมผมจะเอามาไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะผมกล้า และผมมีเงิน และผมใช้เงินเป็นและผมมีประสบการณ์ และผมติดคุกมาแล้ว ดังนั้นนรกผมก็อยู่สวรรค์ผมก็อยู่ทุกที่ผมเคยอยู่มาแล้วผมต้องการให้บทเรียนนี้เป็นตัวอย่างให้กับสังคม ว่าอย่ากระทำเรื่องคอร์รัปชัน ศาลอาญาทุจริตไม่ให้ประกันตัว ตำรวจห้วยขวาง ชี้เป็นเรื่องร้ายแรงกระทบต่อภาพลักษณ์กระบวนการยุติธรรมประเทศ ขณะที่น.1 ลงนามให้6นายออกจากราชการไว้ก่อนอ้าวไหนล่ะไหนบอกว่าไม่มี ปกป้องยืนยันด้วยเกียรติเห็นไหม รองผบชน.อะไรนะชื่ออะไรนั่นน่ะ นะยืนยันด้วยเกียรติ ผมบอกคุณแล้วคุณอย่าเอาเกียรติมายืนยันนะอย่ามาล้อเล่นกับเกียรตินะ คุณไม่มีเกียรติเลย แรกเริ่มเลย คุณ ดิสเครดิต คนที่เป็นชาวต่างชาติที่เขากลับบ้านไปผมถามง่ายๆผมจะกลับไปแล้วผมจะมาแต่งเรื่องพูดเรื่องนี้ทำไม คุณดิสเครดิตเขาว่าเมาแอคุณดิสเครดิตเขาว่าเอาไปนู่นไปนี่พกบุหรี่นะ ดูดบุหรี่อยู่นะบุหรี่ไฟฟ้า ก็เขาดูดกันทั่วบ้านทั่วเมือง ไอเด็กพวกนี้ มันไม่ได้เอาเงิน 27,000 ใส่กระเป๋าแบ่งกัน3คนหรอก อันนี้คือสิ่งที่ผมมั่นใจเลยนะครับมันต้องลงที่เรียกเขาว่ากองกลาง ไอ้เจ้านั้นไอ้3คนนั้นไปตีไอ้เกาหลีได้มา20,000ไอ้นี่ไปเอาฝรั่งได้30,000เงินต่างๆเหล่านี้ มันเหมือนทิป
ค่ะ
เวลาคุณกิน นั่นนะเวลาคุณกินใช่ไหม คุณก็ทิปไอ้ทิปเนี่ยมันจะต้องไปลงขัน
ค่ะ
ถูกไหมลงขันเสร็จเฮ้ยส่วนหนึ่งเนี่ยนะไปลงกองกลาง อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเอามาหารกันเฮ้ยอย่างนี้ไม่หารกันอย่างนี้กูก็ตายสิวะไอ้ห่ารถวิ่งมาอย่างเงี้ยใครจะไปรู้ว่ามันเป็นต่างชาติหรือเปล่า ถูกเปล่าเพราะฉะนั้นในเรื่องเนี้ยฟังดูแล้วแหละมันกึ่งทุเรศกึ่งสมเพช เพราะอะไรเพราะมันต้องลงขันแน่นอนลงขันเสร็จแล้วต้องเอาเงินก้อนนึงไปลงกองกลางให้นาย ส่วนอีกส่วนหนึ่งซึ่งผมก็ประมาณกันว่า7คนมึงก็ได้หาร7แบ่งกัน กลับบ้านมึงก็อาจจะได้ 5,000 10,000ก็ถือว่าโอเคเป็นค่ากับข้าวค่าเช่าบ้านค่า สังคมอะไรก็แล้วแต่
สาระสำคัญของการพูดคุยตรงนี้คือเขาบอกว่าถูกต้องแล้วที่จะต้องโดน149ใช่ไหมครับ
สมควรแล้วที่จะต้องโดน149แล้วนอนคุกแล้ว โดนเซ็นคำสั่งให้ออกจากราชการ
อืม
นี่ค่ะคุณชูวิทย์บอกว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นเนี่ยคุณอย่าไปโทษใครอย่ามาโทษผม
อืม
อย่ามาโทษสกายอย่ามาโทษนักข่าวคุณโทษตัวเองว่าสิ่งที่คุณทำอ่ะ
ครับ ครับ อืม
คือคุณทำตัวคุณเอง
ครับ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งคือมีการตั้งคำถามเหมือนกันนะครับกว่าคุณชูวิทย์จะได้
เนี่ย
คุณสกายหรือพยานคนนี้ชาวสิงคโปร์มาเนี่ยมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะเส้นทางนี่คือมันต้องเจอขวากหนามอะไรหลายอย่างคล้ายๆหนังเลยใช่ไหม
ใช่ สกายเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเป็นตัวจักรสำคัญเลยที่ทำให้เรื่องนี้เส้นเรื่องมันเปลี่ยนเลยนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีสกายเนี่ยเรียนว่านะคุณชูวิทย์บอกว่าไอ้149ที่จะแจ้งกับตำรวจ6นายเนี่ยไม่เกิดกว่าจะได้พยานคนนี้มาคุณผู้ชมเหมือนพี่ทินบอกอะค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ
เหมือนละครเหมือนหนังเลยอะการดิวเบื้องหลังการดิวเป็นแบบไหนอยากให้ดูให้จบทั้งรายการเพราะเราจะค่อยๆปล่อยออกมาปล่อยออกมานะคะ
อืม อืม อ่ะ ต้องติดตามนะครับการเดียวนะครับคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้จริงๆนะครับแต่ตอนนี้เรามาอีกข่าวหนึ่งครับ
ค่ะ